อีกเรื่องหนึ่งที่คนสนใจนอกจากเรื่อง MOU ก็คือ 20 บาทตลอดสาย
เออ
อ่าเห็นว่าสภามีการผ่านญัตติอะไรไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ขออัปเดตนิดนึงค่ะ
ครับ คือมีกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยด้วยกัน3ฉบับนะครับพี่โบ คือจริงๆเนี่ยผมงงกันนะว่ารัฐบาลเนี่ยโอ้โหมาเล่นบทโอ้ขอโทษที่ช้าไปหน่อย
อืม
เฮ้ยเนี่ย ถ้าเราจะรู้ว่าเราจะเริ่มต้นตุลาเนี่ยนะ
อืม
อืม
มันคุณโอ้โหคุณจะไปคิดว่านี่มันเดือนอะไรนี่มันเดือนสิง
สิง
สิง
หา
หา
หาปลายๆแล้ว
กำลังจะเข้าสู่กันยาแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
โอ้โหมันก็หมิ่นเหม่มากๆแล้วนะครับกว่าที่
เขาประกาศมิถุนา
จริงๆไม่หมิ่นเหม่นะ จริงๆคือไม่มีทางทันเลยนะ ถ้าคนทำงานนิติบัญญัติ
มันไม่ทันเลย
คือผมเคยคุยกับ
มาถูกไหม
ท่านกรวีเคยคุยกับแชมป์ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ว่าตอนที่เขาดันเรื่องเนี้ยเข้าอ่ะ ผมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ทัน1 ตุลาตามที่เขาว่านะฮะ หมายความว่ากฎหมายเนี่ยต้องเสร็จทั้งหมด ภายในสิ้นเดือนสิงหา
อืม
เพราะกฎหมายเนี่ยมันจะต้องไปรอคิว
อืม
รอโปรดเกล้าด้วย
ต่อ ประกาศในพระราชกิจจา
ค่ะ
ใช่
ลงราชกิจจานุเบกษาอีกประมาณเดือนหนึ่งมันถึงจะทัน
อืม
ซึ่งณวันที่เขาพูดอ่ะ กฎหมายนี่ยังไม่ได้เริ่มพิจารณาสักมาตราเลย
อืม
ณวันที่เขาประกาศอ่ะ
เขาลืมเหรอหรือว่าอะไร
คือ ผมคิดว่าเวลาที่เขาประกาศเนี่ย มันน่าจะเป็นผลทางการเมืองด้วย
อ๋อ
อืม
เอาไว้ก่อนเอาพื้นที่สื่อไว้ก่อน
คือพูดออกมาก่อนว่าเอ้ยเนี่ยตอนเนี้ยคะแนนนิยมคือช่วงที่ประกาศออกมามันใกล้ๆกับคลิป ใกล้ๆกับคลิปอังเคิล
อ๋อเอาเรื่องดีๆมาเจือเรื่องนั้นนิดนึง
ใช่ใช่ใช่เออฉันจะอยู่ต่อฉันจะอยู่ยาวนะ
อืม
ค่ะ
เออเอาเรื่อง20 บาทมาก่อน
อืม
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันมีบางประเด็นนะครับที่มันละเอียดอ่อนที่มันยังต้องมาพูดคุยกันอย่างเมื่อวานเนี่ยในสภา
อืม
อืม
ก็มีหลายเรื่องที่ต้องมาถกเถียงกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น
ใช่
เรื่องพรบ การเดินรถไฟฟ้า
อือหือ
แต่การเดินรถไฟฟ้าที่เขามาปรับมาตราหนึ่ง ให้การรถไฟเนี่ย
อืม
สามารถออกพันธบัตร ได้เอง
อืม
อืม
โดยที่เงินที่ออกพันธบัตรอะ
อืม
ไม่ต้องเอามาใช้เกี่ยวกับการลงทุนก็ได้
แล้วใช้เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็ใช้เกี่ยวกับการอุดหนุนไง
ก็20 บาทนี่เลยครับเนี่ย
อ๋อ ออกพันธบัตรระดมทุนจากประชาชนเพื่อเอาเงินไปอุด
นี่พี่โบผม
อุดหนุน20 บาท
มาอุดหนุน
เออ
ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องแปลกนะเป็นเรื่องแปลกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้เหรอคือ
เออ
อื
คือเขาเปิดช่องครับว่าให้เอาไอ้เงินที่เป็นของการรถไฟครับสามารถที่จะเอามา subsidy
อืม
ไอ้พวกตั๋วพวกนี้ได้มันมีด้วยกันกฎหมายด้วยกัน3ฉบับเนี่ยไอ้เรื่องตั๋วร่วมเนี่ยทุกคนเห็นดีเห็นงามด้วยกันหมดอยู่แล้วนะครับ
อืม
อืม
ก็คิดว่ามันน่าจะสะดวกสบายต่อประชาชนนะแต่กฎหมายฉบับสุดท้ายเนี่ย ที่มันจะต้องมี mechanic ของการเอาเงินนะครับถ้าหากว่ามันเป็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
อืม
รัฐบาลควรจะทำอะไรรัฐบาลควรจะตั้งงบมา
อืม
แล้วก็บอกเลยเอ้ยโอเค20 บาทตลอดสายเนี่ยต้องใช้เงินรัฐบาลในการ subsidy ไปเท่าไหร่แล้ว
อืม
อืม
ก็ตั้งงบมานะครับเป็นงบประจำปีมาคำนวณรายได้
ค่ะ
อืม
คำนวณต่อเที่ยวอะไรมาก็แล้วแต่จะใช้กี่พันล้านคุณก็ไปตั้งของคุณได้
อืม
มันไม่ได้ตั้งครับ
อืม
แล้วก็ที่มีข่าวว่าจะไปใช้งบกลาง
อ๋อ
อืม
<laughs> ปรากฏว่าทางกฤษฎีกาก็บอกเฮ้ยงบกลางเนี่ยมันคือเรื่องฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนนะไอ้20
ไม่ได้
บาทตลอดสายนี่มันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนแล้ว
ใช้
โอ้โฮ
มันเป็นเรื่องของ
ไม่ได้
นี่ขนาดเพิ่งเจอเรื่องม
นโยบายของรัฐบาลมันใช้ไม่ได้
144มานะ
ตอนนี้เนี่ย งบกลางใช้ไม่ได้ งบประมาณปี 70 เอ้ย 69 ขออภัย
ค่ะ
69 ก็ไม่ได้ตั้ง
อะฮะ
ไม่ได้ตั้ง
ไม่ได้ตั้ง ฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าจะเอากลไกเนี้ยมา
อืม
ซึ่งเวลาเอารถไฟฟ้าเนี่ยมาพูดเนี่ย เขาก็จะพูดในมุมที่ว่า อันเนี้ยรายได้ของเขา 1 มาจากส่วนแบ่งสัมปทาน
อืม
2 มาจากการบริหารจัดการที่จอดรถ ดังนั้นเงินพวกเนี้ยเป็นเงินของประชาชน ฉะนั้นการเอามาซับซิดีให้เหลือค่าโดยสารเนี่ย 20 บาทเนี่ยจึงเป็นการเอาเงินประชาชนมาใช้เพื่อประชาชน
อือฮึ
นะครับ อันนี้ประเด็นที่เขาตอบ
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะชวนท่านคิดนะครับ ว่าเงินที่เขาสะสมมา แล้วเอามาใช้กับโครงการนี้ ไม่ได้ใช้เอาเฉพาะเม็ดเงินที่เขามีนะครับ ไม่ได้ใช้ยั่งยืนตลอดไปนะครับ
อืมๆ
ใช้ได้เต็มที่ก็ปีเดียว
อืม
ก็ปีเดียวหมายความว่ายังไง สนองนิด สนองความต้องการของฝ่ายการเมืองที่บอกว่า
ในการหาเสียงเหรอ
ฉันหาเสียงมานะ ฉันทำได้นะ แต่เธอได้ใช้แค่ปีเดียว 2 ปี ถ้าเธออยากจะใช้ต่อ
ก็เลือกตั้งพอดี
ถ้าเธออยากใช้ต่อเลือกฉันอีกสิ แต่ในความเป็นจริงคำถามนะครับ ที่อยากจะถามนะครับ ก็คือถ้าท่านมีเงินอยู่เท่านี้ กับการที่ท่านเอาไปลดจะรายจ่าย นะครับ 20 บาท ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นนโยบายรัฐบาล รัฐบาลสามารถเอาเงินจากที่อื่น มาได้ ถ้าเขามีการเตรียมการดีพอ เอาเงินตัวเนี้ยแทนที่จะไปซับซิดีให้
อืม
เอาไปลงทุนอย่างอื่น เพื่อให้การบริการของประชาชนดีขึ้น อย่างเช่นที่จอดรถ
อือฮึๆ
ที่ขยายให้มากขึ้น
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ให้ประชาชนที่มาใช้บริการได้รับการบริการที่ดีขึ้น จะดีกว่าหรือไม่ ถูกปะ คือมันมีคำถามมากมายเลย แล้วประเภทว่าออกตั๋วได้ ออกตั๋วได้โดยไม่ใช้กับเงินลงทุน ซึ่งอันเนี้ย มันจะเป็นเรื่องของเหมือนธกสเลยฮะ
อืม
เหมือนที่อาจารย์วีระพูดเลย คือเป็นนโยบายกึ่งการคลัง
อื
อืม
รัฐบาลรู้ว่าหนี้จะเต็ม
ม ค่ะ
รัฐบาลไม่เป็นหนี้เอง ให้หน่วย
ก็เอาไปให้
อืม
งานอื่นเป็นหนี้ เป็นหนี้เสร็จรัฐบาลตั้งงบมาผ่อน
อืม
อืม
เป็นวิธีการหมุนเงิน
อืมอันนี้ลักษณะเดียวกันครับลักษณะเดียวกันเลยก็คือจะไปเอาเงินในกระเป๋าของการรถไฟเนี่ย
ไปไว้แค่มือ
<laughs> เอามาจ่ายก็เปิดช่องเอาไว้ว่าเฮ้ยให้สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้มาได้ซึ่งการรถไฟมา
ฮะ
ไปเอาเงินจากที่ไหนการรถไฟก็ไปออกบอนด์ไปออกพันธบัตรมา ซึ่งสุดท้ายรัฐบาลก็เอาเงินเนี่ยมาใช้หนี้ผ่านทางการรถไฟอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างที่เฮียโต้งบอกนะครับคือถ้าหากว่าเรารู้ว่าเนี้ยมันเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเนาะเขาควรที่จะมีการวางแผน
อืม เออนั่นสิ
ทั้งเรื่องของอะไรหนึ่งเรื่องของงบประมาณที่ต้องใช้นะคือเรื่องของช่วงระยะที่มันจะไปสู่ความสำเร็จได้นะครับแบบมันขนาดนี้แล้วก็มาโทษสภาเนาะว่าแบบโอ้เนี่ยสภาไม่ผ่านองค์ไม่ครบคือเกี่ยวเลย
อ๋อ
ไม่เกี่ยวเลยแล้วที่ผ่านนะครับโอ้ผมอยากให้ดูตัวเลขนะ
ค่ะ
ที่ผ่านไปเนี่ยผ่านไปด้วยคะแนน
เสียงฝ่ายค้าน
248เสียงนะ
248 247
248เสียง
อืม
คือมันปริ่มแบบผ่านมาคะแนนเดียว
อ๋อ
สองคะแนนอย่างเงี้ยครับซึ่งมันปริ่มน้ำแบบปริ่มน้ำครับฝ่ายนั้นก็อยู่ร่วมพิจารณาด้วยนะครับ
แต่ก็คือฝ่ายค้านก็อยู่เป็นองค์ให้ อืมสงสัยอยู่นิดนึงตรงที่ว่าถ้าบอกว่านโยบายเนี้ยเป็นนโยบายเรือธงอะทุกคนจำได้ไหมว่าเขาเริ่มหาเสียงเรื่องนี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้
ตั้งแต่การเลือกตั้งคราวที่แล้วถูกไหม
เลือกตั้งผู้ว่ากทมก็พูด เลือกตั้งเขาพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งมาก
ก็เลยงงว่าแล้วทำไมมันไม่มีการเตรียมการ
ใช่ซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับ เรื่อง20 บาทเนี่ย มีการพูดแน่นอนนะว่าประชาชนเนี่ยเสียน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
ดี
ค่ะ
ทีเนี้ยการจะเสียเท่าไหร่เนี่ย มันควรจะต้องมีตัวเลขเนาะ
อืม
ตัวเลขที่ไปบอกว่าอัตราส่วนเท่าใด ที่มันเหมาะสม
ค่ะ
นโยบายเนี่ยนะครับผมเริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่า น่าจะได้เริ่มการฟังมาจากสภาของผู้บริโภค ที่เขามาพูดว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
อ๋อ มันสูง
นะครับเทียบกับค่าครองชีพเนี่ยมันควรจะไม่เกินสัก 7% 5%
อือฮึ
อืม
ยิ่งดี แต่ของไทยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 10% สมมุติคนมีรายได้
ใช่
20,000 บาท ซึ่งจริงๆ 20,000 บาทนี่ก็เยอะนะ
ค่ะ
คนมีรายได้ 20,000 บาทค่าเดินทางเนี่ยประมาณ 10% ละ
2,000
2,000 ต่อเดือนซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง
อา ค่ะ
ทีนี้เขาก็จะบอกว่าปกติเนี่ยค่าเดินทางเนี่ยมันควรจะไม่เกิน 10 หรือ 20% ของค่าแรงขั้นต่ำ ในแต่ละวันสมมุติถ้าเป็น 10% ของค่าแรงขั้นต่ำก็ควรจะอยู่สักประมาณ30
อืม
บาท 30 บาท แต่วันเนี้ย
ต่อวัน
ต่อวัน แต่วันเนี้ย450 ในกรุงเทพ ก็เท่ากับวันหนึ่งประมาณสัก 45 อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเลข 20 เนี่ย เป็นตัวเลขที่พูดมา 10 ปีที่แล้ว แล้วก็
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเอามาจากไหน แต่บอกว่าฉันจะเอา 20 นี่แหละ
อืม
ถ้าเกิดใครจำได้ ตอนหาเสียงผู้ว่ากทม ผู้ว่าชัชชาติตอนหาเสียง ผู้ว่าชัชชาติพูดเองนะครับ ว่า 20 บาททำไม่ได้
อืม อืม
ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยบอกว่ามันต้องมีสูงกว่านั้น ครั้งแรกเนี่ยพูด 20 บาท
อืม
แต่พอผู้ว่าชัชชาติลงรายละเอียดไป เขาก็บอกว่า 20 บาททำไม่ได้
อาเขาก็รับความจริง
ใช่ อย่างวันเนี้ยผู้ว่าเนี่ยถามผู้ว่า ผู้ว่าบอกถ้าต้องให้ท้องถิ่นจ่าย 20 บาท เอาไหมอะ
อืม
ไม่เอา
อืม
ถ้าต้องให้ท้องถิ่นมาซับเพื่อให้มาขึ้น 20 บาท เพราะมันไม่สะท้อน
โอเค มันก็เหมือนเป็นการเอานโยบายรีบออกมาหาเสียงก่อนที่จะคิดให้รอบคอบ
ใช่ ใช่ ไม่ได้คัดค้านนะครับ
แล้วมัน
ไม่ได้คัดค้าน เราไม่ได้คัดค้านนะ แต่เราพูดให้ฟัง
ค่ะ
ไม่ได้คัดค้าน
ว่า มันเกิดจากความไม่รอบคอบ ไม่เตรียมการ
แล้วมันไม่ยั่งยืนครับ
ใช่
มันไม่
อืม
แล้วมันไม่ยั่งยืน
ยั่งยืน
20 บาท ปีหนึ่ง 2 ปี หลังจากนั้นจ่ายเหมือนเดิม
โอเค
ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยนะครับพี่โบผมว่าอย่างนี้คือไอ้ที่ตัวเลขที่เฮียพูดเนี่ยถูกเลยคือค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคนในเมืองในกรุงเทพเนี่ยมันเมื่อเทียบกับสัดส่วนของรายได้เขาเนี่ยมันค่อนข้างสูง
ค่ะ อืม
ซึ่งในเมืองใหญ่เมืองอื่นๆนะครับพี่โบเฮียโต้งไปต่างประเทศเนาะเขาจะรู้ว่าไอ้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมันสะดวกซะจนคนเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัว
อืม
แต่โจทย์ของกรุงเทพเนี่ยมันทำแบบนั้นยังไม่ไปถึงขั้นนั้นเนาะต่อให้คุณนั่งรถไฟฟ้าคุณก็ต้องมีเขาเรียกว่าไอ้ the last mile เนี่ยครับ จากสถานีรถไฟฟ้าไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องมีวินมอไซค์คุณคือมันยังไม่สะดวกใช่นะทีนี้เมื่อไอ้ตัวสัดส่วนค่าโดยสารสาธารณะเนี่ยต่อรายได้ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างสูง
ค่ะ อาก็ต้องเรียกรถอยู่ดี
จริงๆโจทย์เนี่ยมันควรที่จะมาดูว่าเฮ้ยที่มันสูงเนี่ยมันสูงเพราะอะไร
อืม
นะมันสูงเพราะว่าเฮ้ยวันนี้มันมีค่าไอ้ค่าเก็บค่าเรียกเข้าจากแต่ละสายเนี่ยมันซับซ้อนกันหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ยงั้นถ้ามันทับซ้อนเนี่ยเราเอาเริ่มจากเอาไปลดทอนตรงนั้นออกไปก่อนได้ไหมใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาดูว่าไอ้มันจะมาช่วยในค่าโดยสารให้กับประชาชนแบบนี้ยังไงแต่เนี่ยคือจำไปเลยมันเป็นนโยบายหาเสียงนะครับมันก็หาเสียงมันก็ตื่นเต้นนะ20 บาทตลอดสายเนี่ยมัน
เป็นแบบฟาสต์ฟูดเนาะ
ก็ฟังดูตื่นเต้นแล้ววันนี้
ซึ่งจริงๆภาระหนึ่งที่ประชาชนเขาต้องจ่ายก็คือเรื่องค่าเข้า
แรก
ค่าแรกเข้านะครับก็คือซึ่งพอเปลี่ยนทุกแพลตฟอร์ม
อืม
ค่ะ
น้ำเงินไปเขียวไปชมพูไปเหลืองไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีค่าแรกเข้าหมด
อา อา
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเป็นภาระ
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยไอ้พรบตั๋วร่วมเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่าระบบหลังบ้านเธอต้องมาคุยกันนะ
อือฮึ
แล้วก็ต้องมามีส่วนแบ่งเฉลี่ยกันว่าใครควรจะรับอันนี้
อืม
อืม
เห็นด้วย
ค่ะ
ซึ่งควรจะทำนานแล้ว นะครับแต่สิ่งที่ผมบอกว่า พอมันไม่สะท้อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร รถไฟฟ้าแต่ละสายสัมปทานกันคนละปี
อืม
สัมปทานกันคนละสัญญา
อืม
ไม่ได้มีการวางแผนไว้ตั้งแต่ต้น หมายความว่าการที่หักดิบเลยแล้วทำเดี๋ยวนี้เลย
อืม
คนที่จะต้องไปชดเชย ให้กับเอกชนคือใคร ก็คือรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่ได้เตรียมเงิน
อืม
รัฐบาลก็เลยต้องไปเอาเงินของการรถไฟมาชดเชยให้เอกชนที่เขาโดนหักสัญญาเพื่อที่จะทำตามที่หาเสียงได้แค่ปีหนึ่งหรือ2ปีเท่านั้นเอง
โอเคกฎหมายนี้น่าจะผ่านไหมในที่สุด
ผ่านแล้ว
เพราะนี่มันผ่านวาระไหนอะ
ก็เหลือผ่านวาระ1ครับ
เดี๋ยว
อืม
ผ่านวาระ 2ผ่าน 2 3 แล้ว
มานี่23 แล้วนี่ 23ไปแล้วครับ
เดี๋ยวทีนี้ก็ส่งไปสว
เหลือไปสวแล้วครับ
ค่ะ
ส่งไปสว
ส่งไปส
ถ้าสวไม่ท้วง ใช่ไหมครับก็จบ ถ้าสวท้วงก็ตั้งกันมาธิการร่วม
ค่ะ
ทีนี้มันก็อยู่ที่เราละสมมุติสวเขาท้วงมา
อะฮะ
อย่างเช่นสวอาจจะท้วงเรื่องเนี้ย
อืม
เรื่องที่บอกว่าเฮ้ยการรถไฟคุณสามารถออกพันธบัตรมาทำอะไรแบบนี้ก็ได้เหรอ
อืม
มันก็อยู่ที่สภา ว่าสภาเนี่ยจะส่งคนไปเป็นกรรมาธิการร่วม
ค่ะ
แล้วก็แก้ร่วมกันหรือจะไม่ส่งเลยแล้วก็ปล่อยทิ้ง
อาก็ปล่อย
รอ
แล้วไว้รอยืนยันแต่ถ้านั้นก็ต้องรออีกครึ่งปีไหม
ใช่ ซึ่งดูยังไงก็ไม่ทันตุลา
อา
ซึ่งยังไงดูยังไงก็ไม่ทันตุลาเพราะว่ากฎหมายนี่3ฉบับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยมีความพยายามสื่อสารออกมาว่ามันไม่ทันเพราะ ฝ่ายค้าน
ก็ มันไม่ใช่เพราะฝ่ายค้านเพราะคุณไม่อยู่ประชุมอ่ะ
โอเค
เพราะคุณไม่อยู่ประชุมคือจริงๆ
อะเข้าใจได้
จริงๆเนี่ยฝ่ายค้านที่เขาทำเนี่ยเขาทำแค่ตอนนับองค์ประชุมนะครับ
อืม
คือฝ่ายค้านนี่อยู่ตลอด
อืม
เขาทำแค่นับองค์ประชุมถ้านับองค์ประชุมคุณครบเขาโหวตให้
ค่ะ อา
แต่ถ้านับองค์ประชุมคุณไม่กด เขาก็ ไม่เกี่ยว
โอเค
แต่ถ้าองค์ประชุมคุณรักษาได้คุณครบฝ่ายค้านโหวต
ค่ะ
อภิปรายด้วยเมื่อวานนี้อภิปรายด้วยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอนวินด้วยว่าให้เอาตามฉันนะ
อือฮึ อืมๆอะแล้วก็ผ่านมันด้วย1เสียงที่เกินมา
ฮะ
โอเค